ทางมาร่วมในพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรม เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้คุณแม่งามทิพย์ฉัตรบริรักษ์ ในคืนนี้ขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ครับในโอกาสนี้เรียนเชิญทุกท่านประนมมือเพื่อเป็นการนอบน้อมต่อคุณพระรัตนตรัยครับ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมา
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเรนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเร ภาวันตา สัทธา นิโน สา นิยานิกังคา ตา สัสสะ จะโต สะ สังฆิโพ ตา สัสสะ ตุโน เม ปา นามังปา ติยา โบ ทันจะทัง มันจา ริยา สา มา อายา เอ กุณัสสะ กุศล ตถา สัมภโวจเร เตสังเยมิโต ปะลัง ตุปะ ปะโวจติ สัตตทายโย ตังปะเก นากา จโย ปัญจสังฆัง ยะตวาโย ทัง เย เต นะสมะโว นา มาเนยเต เต เต วิตาตา นาเวทนา โส มานัสสัง จะปัญญาสเกตรา เต จ ตา ริสเน สา ยาดเว จายาจานิ สา ยา อา นิ เส ตา เส เน วัน ตันติ สังฆโห นา มา โต ตา ปะ นา จาลา ปัญจ ตา ตา จ วา นา ยะถา พระมัง ยะ ถา วุเต นะ ยะ ถา สัมมา เด เส
พระอภิธรรมจบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลำดับต่อไปจะเป็นการถวายเครื่องไทยธรรมและทอดผ้าบังสุกุล ทางคณะเจ้าภาพจะขออนุญาตเรียนเชิญท่านแล้วรอรับผ้าบังสุกุลจากเจ้าหน้าที่ด้านหลังนะครับ ครับเมื่อทอดผ้าเสร็จแล้วเรียนเชิญทั้งสี่ท่านกลับที่นั่งรับรองครับขอกราบขอบพระคุณทั้งสี่ ครับเรียนเชิญทอดผ้าทับผ้าภูสายงเป็นแนวตั้งนะครับเสร็จแล้วเรียน
ตาเทวังมริสามิ นาทิเมตสังขโย
เครื่องไทยธรรมและทอดผ้าบังสุกุล ตามลำดับต่อไปนี้นะครับ ลำดับที่หนึ่ง ทางคณะเจ้าภาพขออนุญาตเรียนเชิญคุณปิยวดีมาลีนนท์ ลำดับที่สองทางคณะเจ้าภาพขออนุญาตเรียนเชิญคุณสมบัติธีรสาโรจน์ ลำดับที่สาม ทางคณะเจ้าภาพขออนุญาตเรียนลำดับที่สี่ทางคณะเจ้าภาพขออนุญาตเรียนเชิญ คุณแม่รวงทองเตมีรักขออนุญาตเรียนเชิญทั้งสี่ท่านด้วยความเคารพครับ ครับขอกราบขอบพระคุณทั้งสี่ท่านด้วยความเคารพครับ
มรันติจา อาริสุจามริสเร ตาเทวหังมริสามิ วะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา โสเกติกายุโกภวะ อาภิวาทนาริสานิจังวุธาปจโยสุขัง อาลังอัฏฐสิเมอากาสิเม ยาติมิตาสัพพะจเม โอวะยาวัญญาปริเดวนา นาตังเปตานามัทายะเอวังติทันติยปติ โสยติธัมโมจายังนิทัสสิโต เปตานะปูชาจกตาอุลาลาม บาลัญจาภิกขุป ติภวตุสาภมังคลังรัก สัพพเทวตา
ครับในช่วงท้ายของพิธีการขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านกราบลาพระรัตน ครับในการประกอบ 2568 จะมีกำหนดฌาปนกิจศพในวันเสาร์ที่ เมรุ 2วัดพระศรีมหาธาตุในนามคณะเจ้าภาพซึ่งประกอบด้วยบุตรธิดาและครอบครัว ขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระเดชพระคุณ ในช่วง สุดท้ายนี้ทางคณะเจ้าภาพจะได้กราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรญาณวิสิทธิ์ผู้ช่วย หลังจากพระคุณท่านได้เมตตา ร่วมบันทึกภาพกับทางคณะเจ้าภาพเสร็จแล้ว ทางคณะเจ้าภาพจะขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ได้กรุณาให้เกียรติร่วมบันทึกภาพกับทางคณะเจ้าภาพเป็นวาระโอกาสสืบไปนะครับ ทางคณะเจ้าภาพซึ่งประกอบไปด้วยบุตรธิดา เราขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรญาณวิสิทธิ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระขออภัยครับผมผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปทุมวนารามและพระคุณท่านทุกรูปที่เมตตาเดินทางมาร่วมในพิธีสวดพระอภิธรรมในคืนวันนี้ และขอกราบพระคุณในความเมตตาของพระเดชพระคุณและพระคุณท่านทุกรูปที่เมตตาร่วมบันทึกภาพกับทางคณะเจ้าภาพในวาระโอกาสนี้นะครับขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ
ยังอยู่กับที่ก่อนนะคะ กล้องใหญ่ก่อนนะคะ ลำดับต่อไปจะเป็นครอบครัวใบหยก กล้องใหญ่ก่อนนะ เรียบร้อยนะคะขอบพระคุณนะคะครอบครัวใบหยกนะคะลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญคุณตู่ปิยวดีมาลีนนท์ค่ะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอขอบคุณคุณตู่และคุณมาวินค่ะลำดับต่อไปนะคะเรียนเชิญคุณแม่นิดค่ะคุณแม่นิดแม่ของคุณแต้วนะคะเรียนเชิญค่ะ ขอบพระคุณค่ะลำดับต่อไปนะคะเรียนเชิญป้าตือค่ะคุณก๊อตจินะคะและคุณอ้อมพิยดานะคะเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญได้เลยนะคะ ยังอยู่ก่อนนะคะ กล้องใหญ่ก่อนนะคะอย่าเพิ่งลุกนะคะ ขอขอบพระคุณคุณแม่หน่อยนะคะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ ขอเรียนเชิญค่ะ ลำดับต่อไปจะเป็นเพื่อนพี่น้องดารานักแสดงนะคะ เตรียมตัวได้เลยนะคะ อีกหนึ่งกล้องนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญเพื่อนพี่น้องนักแสดงนะคะเรียนเชิญได้เลยนะคะถ่ายภาพร่วมกันนะคะเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญทุกท่านนะคะ เรียนเชิญเพื่อนพี่น้องนักแสดงทุกท่านนะคะ เรียนเชิญได้เลยค่ะเชิญได้เลยค่ะ เพื่อนเพื่อน มองกล้องใหญ่ก่อนนะคะ
สองกล้องนะครับ พร้อมครับหนึ่งสองหนึ่งสอง
สุดท้ายนะครับผม1 2 3ครับ2เรียบร้อยขอบคุณครับ
ครับ
ไวจังวะ <laughs> ไม่แตะช็อตเลย ได้ครับได้ครับ
โอเคเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ
นะคะเรียนเชิญได้เลยค่ะ เรียนเชิญพี่โชว์พี่กรณ์แล้วก็ทีมผู้จัดการดาราทุกท่านนะคะ
ครับ หนึ่งสองสามภาพครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคครับ
หนึ่งกล้องนะครับ พร้อมครับหนึ่งสอง
สามอีกภาพครับหนึ่งสองสามโอเคครับ
เดี๋ยวสักครู่นะคะกล้องหลักเลยนะคะ
สุดท้ายครับ พร้อมครับหนึ่งสอง
อาจจะอ่านรายชื่อทุกท่านไม่หมดนะคะท่านใดประสงค์จะถ่ายภาพเรียนเชิญทางด้านขวามือด้านนี้ได้เลยนะคะ เรียนเชิญทุกท่านนะคะท่านใดอยาก ลำดับต่อไปใครอยากถ่ายรูปประสงค์จะถ่ายรูปเรียนเชิญด้านนี้ได้เลยนะคะ ทางด้านขวามือของทุกท่านนะคะ กล้องมือถือนะคะ เรียบร้อยค่ะขอบพระคุณค่ะ ลำดับต่อไปน้องๆนักเรียนเรียนเชิญได้เลยค่ะ ต่อจากน้องๆนะคะจะเป็นทีมพี่สมเกียรตินะคะ เตรียมตัวนะคะ ต่อจากน้องๆจะเป็นทีมพี่สมเกียรตินะคะเตรียมตัวนะคะ ขอเรียนเชิญทีมพี่สมเกียรติได้เลยนะคะ ลำดับต่อไปนะคะ เตรียมตัวนะคะสำหรับอีซูซุเลดี้นะคะ อีซูซุ